ครับยินดีพี่มด
โอเคขอบคุณหมอเก่งวายโยมากๆเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะหมอเก่ง
นะฮะโอเค
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
ครับ
เจอกันโอ้สวัสดีก่อนลืมอ๋อลืมสวัสดีคุณเก่งฮะ
สวัสดีครับ
ลืมสวัสดี <laughs> เอาละแน่นอนที่อยู่ข้างๆเรานี้คุณเห็นไหมฮะ ถ้าพูดถึงเบอร์เกอร์คิงครับขอบอกเลยฮะว่าเบอร์เกอร์คิงเนี่ย ทุกคนอาจจะนึกถึงเบอร์เกอร์หลากหลายเมนูที่ทุกคนชื่นชอบกันเบอร์เกอร์คิงเดี๋ยวนี้เขามีไก่ทอดนะ
ค่ะ
เป็นไก่ทอดหาดใหญ่
อร่อยมาก
กรี๊ด
คิดถึงไก่ทอดหาดใหญ่
ใช่
อื
ออกมา
คือคิด
เวลาเราไปกินไก่
ม
ออก
ทอดเราต้องกินไก่ทอดหาดใหญ่อะ
ใช
ค่ะ
เราเชื่อว่าหลายๆคนมีความผูกพันหลายๆคนชอบกินไก่ทอดหาดใหญ่รับรองว่าอร่อยไม่แพ้ใครแน่นอนถือว่าเป็นเมนูเด็ดสะเทือนวงการไก่ทอดอยู่ด้านนี้แล้วฮะ
่ อ่าเดินมาเลยนี่น่ารับประทาน
เย
แน่
มาก
้
คุณดูทั้งหมดวันนี้คือ New Burger King ครับไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยชัดยันสำเนียงเลยเพราะ Burger King เนี่ยเขาคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดีอย่างแรกคืออะไรรู้ไหมสดใหม่สะอาด
ๆโอ้
ไก่นี่ต้องชิ้นใหญ่ๆกรอบนอกนุ่มในเป็นเมนูที่ต้องถูกใจแฟนๆเบอร์เกอร์คิงอย่างแน่นอนฮะ
ใช่แล้วค่ะ ไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยชัดยันสำเนียงนะคะไม่ได้มีแค่ไก่อย่างเดียวนะคะ ในเซ็ตก็ประกอบไปด้วยไก่ทอดหาดใหญ่หนังบางกรอบเค็มกำลังดี หอมเครื่องเทศสุดๆพร้อมกับข้าวเหนียวหอมมะลิออร์แกนิก ร้อนๆ นุ่มๆ เสิร์ฟมาคู่กับไก่ทอดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดเผ็ดเปรี้ยวนะคะ ตัดกับรสชาติของไก่นะเค็มนิดๆนะคะหอมอร่อยอร่อยเด็ดมากๆเลย
อ่ะลองกินดู
รวมถึงอย่างที่เราเห็นไหมแม่
อืม
เดี๋ยวจะกินทีเดียวเลยนะฮะ หอมเจียวทอดนะฮะกรอบหอมเข้ากันสุดๆเลยกับไก่ทอดนะฮะ เด็ดขนาดนี้ไม่กินได้ยังไงก็ต้องร้องเลยนะ เวลาร้องอร่อยป่ะร้อยจังหู้ผีบ้าวอ่า
เออ
นี่กินโชว์เลยได้ไหมอ่ะ
นี่ค่ะ อ่าทาน
ได้เลย
โอ
ได้เลยนะคะ
อ่ะ
้
ไก่ทอดหาดใหญ่นะคะจะมาให้หาทานไม่ยากแล้วนะคะเพราะว่าไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยนะคะจะมากันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่าเบอร์เกอร์คิงเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะไก่หนังบางกรอบทานพร้อมหอมเจียวและข้าวเหนียวหอมมะลิออร์แกนิกนะคะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บขนาดนี้นะคะใครจะอดใจไหวค่ะไปลิ้มลองความอร่อยกันได้แล้วนะคะวันนี้นะคะที่เบอร์เกอร์คิงนะคะทุกสาขานะคะหรือสั่ง Delivery ผ่าน Burger King Application ได้เลยนะคะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Burger King Thailand ค่ะ
คุณดูนะข้าวเหนียวเนี่ยที่เขาเห็นอยู่เนี่ยที่เบอร์เกอร์คิงเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยเป็นข้าวเหนียวหอมมะลินะฮะ
ออร์แกนิกด้วย
แล้วที่สำคัญเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ยเป็นข้าวเหนียวออร์แกนิก
อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญจริงๆแล้วเขาบอกไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยความพิเศษคืออยู่ที่นี่
หอม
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 เจียว
เจียว
เจียวหอมเจียวเขาจะจะทอดกับกรอบมันจะกลิ่นเตะโชยขึ้นมาเลยแล้วก็น้ำจิ้มเป็นยังไงลูก
นี่ค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วนะคะแบบเปรี้ยวกำลังดีเลยอ่ะ
แซ่บเนอะ
หอมอร่อยมาก
อืม
จริงๆวันนี้คุณสามารถไปลิ้มลองความอร่อยว่าไก่ทอดหาดใหญ่อย่างนี้ที่เราถือกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะที่เบอร์เกอร์คิงทุกสาขาวันนี้บางคนอาจจะเบื่อเบอร์เกอร์แล้ว
ค่ะ
รับรองว่าหนึ่งถังข้าวเหนียวหนึ่งซอง แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเอาแค่ข้าวเหนียวจิ้มกับแจ่วก็อร่อยแล้ววันนี้คุณสามารถสั่งเบอร์เกอร์คิงทุกสาขา Delivery ผ่านเบอร์เกอร์คิงแอปพลิเคชันได้เลยนะฮะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Burger King Thailand อีกครั้งนึงฮะวันนี้เบอร์เกอร์คิงไม่ได้มีเฉพาะเบอร์เกอร์แล้วถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
บางคนบอกจะบอกวันนี้คุณลองไปเบอร์เกอร์คิงจะได้รู้ว่ามันสะเทือนวงการไก่ทอดขนาดไหนสำหรับเบอร์เกอร์คิงไก่ทอดหาดใหญ่อร่อยชัดยันสำเนียงนี่คัดสรร
อื ม ว้าว
ร้อยจังหู้ปี่บ้าวเนี่ย
มาอย่างดี อ่า โอเคนะไปลองที่เบอร์เกอร์คิงกันวันนี้ยัดไม่ไหวจริงๆโอเค
อร่อยมาก
ปุ้มปุ้ยกับเอมร้องไห้อีกไหมนี่
ไม่ร้อง
วันนี้ไม่ร้องแล้วเนาะ
ไม่ร้องแล้ว
ไม่ร้องแล้วเนาะ
ลอยไปด้วยเนี่ย
เบรกถึงกูทำรายการไม่ได้เลยเสื้อผ้าพังไปหมดมันรัดคอเหมือนจะตายนะเอาละเดี๋ยวเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
หน้าลอยไหมคะวันนี้
กูดู
เอ็มกับปุ้มปุ้ยเดี๋ยวมาค่ะ
กูเช็คกันเลยวันนี้ลอยไปเนี่ย
สนับสนุนโดยแคโกคอลลาเจนเพราะมดดำแค่คุณเสน่ห์แห่งความเย้ายวนสวยฉ่ำไม่หลุดเลือนเคที่ลิปดูโอแมทแอนด์ชาย
สบู่เบเน็ต ซี เอ็น อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปดปีซ้อน
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วย ใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรง ช่วยลดขาดร่วง ช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
ก็ฉันมีเพียงแค่ความรัก อยากให้เก็บไว้นะเธอ
ร้อน อึดอัด
พี่โพลแบร์มาช่วยแล้ว เนี่ยลาลิเอะคู่ไหม
ย่า love เลย เย็นชิล ไม่ช็อต feel หลับสบาย ช่วยลดกลิ่น สิบ ชั่วโมง ปกป้องขั้นสุด ลอรีเอะ
แค่ฟัง Spotify ก็ได้เจอ เจอ เจอเพลงที่ใช่
รัดไม่ไหว
Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาร์มเดลี่เวจจี้พลัสซื้อ สอง กล่อง แถม สาม กล่อง และแถมกาแฟโอคัพอีก หนึ่ง กล่อง ปกติ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท โทรมาตอนนี้ ลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท จ่ายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ฟาร์มเดลี่เวจจี้พลัสผงและสารสกัดจากผักผลไม้และส่วนผสมอื่นๆ รวม สามสิบสาม ชนิด ในรูปแบบผงชงดื่มที่มีส่วนผสมของผักและผลไม้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีใยอาหารสูง ใยอาหารเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ได้ไฟเบอร์สูง และวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ กลิ่นหอม ไม่เหม็นเขียว รสชาติอร่อย หวาน ไม่มีน้ำตาล พร้อมเติมคุณประโยชน์จากผักและผลไม้ได้ทุกที่ทุกเวลากับฟาร์มเดลี่เวจจี้พลัสซื้อ สอง กล่อง แถม สาม กล่อง แถมกาแฟโอคัพอีก หนึ่ง กล่อง โทรมาตอนนี้ ลดเพิ่มมาอีก หนึ่งร้อย บาท จ่าย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
วันนี้ผมไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะครับ แต่เป็นผู้ใช้จริง ผมเคยคิดนะครับว่าไอ้เรื่องร้ายๆเนี่ยคงไม่เกิดขึ้นกับเราหรอก จนอยู่มาวันหนึ่งครับ ขโมยขึ้นบ้านผม ผมเลยเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวขึ้นมาเลยครับ ผมมองหาอะไรที่มากกว่าแค่ ซี ซี ที วี ที่จะทำให้ผมอุ่นใจ และซีคอมนี่แหละครับ ระบบความปลอดภัยครบวงจร ที่มีมืออาชีพคอยปกป้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรักษาความเป็นส่วนตัวของครอบครัวของผมด้วย I am ซีคอม
โบนี่ของเธอ เรารู้ว่าพวกคุณอยู่ในนั้น ไม่มีใครไปไหนได้ทั้งนั้นจนกว่าจะได้กินข้าวเที่ยง เหลือเวลาอีกสามสิบแปดนาที
พอกันทีกับมื้อเที่ยงเดิมๆเที่ยงนี้ไปจัด เค เอฟ ซี มื้อเที่ยงผู้พันเริ่มต้นชุดละ เก้าสิบเก้า บาท ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
แลคเตอร์ซอยหนึ่งสองห้าหิวอีกและดื่มแลคเตอร์ซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มกล่องใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกันดื่มแลค
ดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคเตอร์ซอย
วันดีรวมคอนเทนต์จากผู้ผลิตชั้นนำไว้มากมาย วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
ดูออนไลน์ทางแอปวันดี
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
สนับสนุนโดย สบู่มาดามหลุย
มดดำมั่นใจเลือกอมารันเต้คลินิกโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์เลเซอร์ยกกระชับ
ลิต้าเลือกเอเลเซ่บำรุงผิวหน้า หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและบิวตี้ช็อปทั่วประเทศ
เรียกว่าเป็นเพื่อนคู่ซี้ฮะที่เราไม่รู้มาก่อนเลย